สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 สิงหาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็จะคลิปนี้ก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตอนนี้ก็สายๆครับเนาะ สายๆเที่ยงๆของวันศุกร์ครับเนาะ ศุกร์สดใส วันนี้ศุกร์ฝนตกแต่เช้านะเนาะ ตกชุ่มฉ่ำเลย ตกตอนค่อนแจ้งครับเนาะ ค่อนรุ่งแจ้ง ตกตอนคนจะมาทำงานครับเนาะ ก็รถติดกันไปนะครับเนาะ วันนี้วันศุกร์ โดยจะไปก็รถวันศุกร์รถติดอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็ติดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็ขับรถขับเรือด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ ก็คลิปนี้บ่าวสารคามจะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็สำหรับคอฮานอยก็ช่วงเช้าก็ลงแนวทางไปให้แล้วนะครับเนาะ ช่วงเช้า ถ้าใครยังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนซ้ายมือนะครับเนาะ ด้านล่างนะครับเนาะ มีรูปบ่าวสารคามอยู่ เข้าไปค้นดูได้เลยครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับ ส่วนชุดนี้เป็นของตำลาวนะครับเนาะ ของลาวพัฒนาที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ ลุ้นฮานอยถึง 1 ทุ่มครับเนาะ 1 ทุ่มครึ่ง พักกินน้ำกินท่าก็ 2 ทุ่มก็ลุ้นลาวพัฒนาต่อนะครับเนาะ สำหรับคอตำลาวนะครับเนาะ คอตำลาว ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เอาคลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆ ลมพัดเย็นๆนะครับ เจริญหูเจริญตานะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ชมธรรมชาติชมวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับ นานๆมองหน้ากัน เน้นไปที่แนวทางครับเนาะ แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ตามตำรา วันนี้ถูกตาถูกใจค่อยลงทุนค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะ ถ้าไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิง รอวันต่อไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครยังไม่มีแนวทางก็ดูแนวทางไปเปรียบเทียบก็ได้ครับเนาะ เทียบกับอาจารย์อื่นเซียนอื่นๆนะครับ ว่าใกล้เคียงกันไหม เป็นไปได้ไหม เหมือนชาวบ้านเขาไหม ประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบดีครับเนาะ เพราะว่ามีอาจารย์ให้แนวทางเยอะมากครับ เป็นพันเป็นหมื่นครับเนาะ ก็เลือกดูครับเนาะ เปรียบเทียบก็ได้ ใกล้เคียงกันไหม ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลก่อนนะครับเนาะ ผลเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะ พุธที่ผ่านมา แนวทางลาวพัฒนาเลข 6 ตัวนะครับเนาะ ผลออกมาคือ 15 94 73 15 94 73 นะครับ 6 ตัว 2 ตัวล่างคือ 94 นะครับเนาะ 2 ตัวล่าง 94 3 ตัวบนก็ 473 นะครับ 473 2 ตัวก็ 73 นะครับเนาะ 2 ตัว 94 กับ 73 นะครับ 2 ตัวล่างครับเนาะ 2 ตัวล่าง 94 73 เราทำให้แนวทางไปนะครับเนาะ เด่น 7 รอง 6 นะครับ เข้าตัวเด่นเลยครับเนาะ ตัวเด่นเลย เด่น 7 นะครับ จับคู่ให้ก็ 73 ตรงๆครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลย ใครตามเมื่อวันพุธที่แล้วก็ดีใจด้วยครับเนาะ ดีใจด้วย แต่เสียดายครับเนาะ หลักร้อยไม่ใช่นะครับเนาะ ไม่ใช่หลักร้อย ของพี่เขาเป็น 473 บ่าวสารคามให้ไปเป็น 873 นะครับเนาะ หลักร้อยไม่ใช่ครับเนาะ เสียดาย ไม่งั้นจะเต็มเต็มนะครับเนาะ เต็มเต็มเลย ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็ใครตามดีใจด้วย วันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคอลาวพัฒนานะครับ คอลาวพัฒนา ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคอลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่มนะครับเนาะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 25 โดยประมาณก็รู้เรื่องครับ จะออกหมูออกจ่านะครับเนาะ บ่าวสารคามให้แนวทางทุกอย่างครับเนาะ ฮานอยก็ให้นะครับเนาะ ลาวพัฒนาก็ให้นะครับเนาะ ก็ตำไทยตำลาวให้แนวทางหมดนะครับเนาะ ใครชอบก็รับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบค่อยลงทุนเหมือนเดิมครับเนาะ ย้ำก็เป็นเพียงแค่แนวทาง การตัดสินใจเป็นของ FC นะครับเนาะ ให้แนวทางให้ดีกว่าเดานะครับเนาะ ดีกว่าเดา แต่ถ้าใครมีแนวทางแล้วก็ไม่เป็นไรครับเนาะ แต่ถ้ายังไม่มีก็รับชมรับฟังได้นะครับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับเนาะ ก็วันนี้ก็สะดวกจดจดไว้นะครับ สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ฟังให้แคป ฟังให้ <coughs> จบนะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ แต่ถ้าใครสะดวกจดก็ผมขึ้นโพยให้แล้วเนาะ เทคนิค กดหยุดคลิปนะครับ หยุดจดได้เลยนะครับเนาะ สำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ ส่วนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวครับเนาะ คนสะดวกแคปง่ายแป๊บเดียว แนะนำเทคนิคสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้บ่าวสารคามให้เด่น 7 รอง 8 นะครับ เด่น 7 เด่น 8 นะครับ ลาวพัฒนาวันนี้ ก็ซื้อให้ติด 2 ตัวนี้ไว้นะครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ มีลุ้นแน่นอน คาดว่าไปไหนไม่ไกลนะครับเนาะ ดูที่จะคาดการณ์ถูกไหม ลุ้นไปด้วยกันนะครับ คาดการณ์ถูกไหม เด่น 7 เด่น 8 นะครับ เด่น 7 เด่น 8 จับคู่ให้นะครับเนาะ 74 75 76 64 84 85 86 65 ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้เด่น 7 เด่น 8 จับคู่ 74 75 76 64 84 85 86 65 นะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 74 75 85 นะครับ 74 75 85 เน้นให้สามคู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะ ชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มี 574 575 785 784 นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 754 757 785 นะครับ สามชุดนะครับเนาะ สี่ชุดเน้นให้สามชุด ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ วันศุกร์ลุ้นฮานอยเสร็จต่อที่ลาวพัฒนานะครับ 2 ทุ่ม ถ้าถูกรางวัลนะครับ แล้วก็ฉลองกันได้เลยครับเนาะ เสาร์อาทิตย์หยุด เสาร์อาทิตย์หยุด บางคนหยุดยาวนะครับเนาะ หยุดวันจันทร์ถึงวันอังคารนะครับเนาะ 4 วันเลยนะครับ บางคนก็หยุดแค่ 2 วันนะครับเนาะ ก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็มาเรื่อยนะครับเนาะ ท้ายคลิปคนงบน้อยก็ยังลุ้นกับเขา ก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะ วันนี้ก็มี 74 75 85 นะครับ 74 75 85 ก็สามคู่นี้ชอบที่สุดนะครับ ดูซิจะเป็นไง จะคาดการณ์ถูกไหม งวดที่แล้วคาดการณ์ถูก 73 เต็มๆ นะครับเนาะ ตัวเน้นเลย ตรงๆ เลย วันนี้คาดว่าไปไหนไม่ไกลนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ